เอามาดูทองแดงนะคะคือทองแดงกับสังกะสีเนี่ยมันจะขาดที่ใบอ่อน แล้วใบมันเนี่ย มันจะใบมันจะเรียว แต่เราดูยากไงมันอยู่ยอดมันดูยากใบมันจะเรียวเล็กใบใบซีดมีแถบเหลืองบนใบอะไรอย่างเงี้ย มีจุดสีน้ำตาลถ้าขาดทองแดงที่บอกอะเมล็ดจะลีบ แต่นี้สังกะสีมันก็มีบทบาทอื่นถ้าขาดมันก็ไม่ดีทั้งนั้นคือทุกธาตุอะถ้าขาดมันไม่ดีเพราะนั้นก็ต้องพยายามอย่าให้มันขาด เราถึงแนะนำให้ใส่ อันเนี้ยแถวแถว อันนี้คือสวนแถว หนองแค ที่เขาขาดเพราะว่าเขาใช้ฟอสฟอรัสสูงที่บอกไงฮะว่าฟอสฟอรัสสูงเนี่ยไม่ดีแต่ชาวสวนสมัยก่อนเนี่ยไปคิดเหมือนที่พวกคุณคิดว่าเราใส่ฟอสฟอรัส ยิ่งมากยิ่งดียิ่งมากยิ่งดีเราไม่เคยนึกถึงโทษของมันแต่ธาตุอาหารทุกตัวมีดีแล้วก็มีโทษทั้งสิ้น ไม่มีธาตุตัวไหนที่ใส่เกินแล้วไม่ดีเอ๊ะไม่ ไม่มีธาตุตัวไหนที่ใส่เกินแล้วก็ยังดีดีดีไม่มีมันจะมีจุดทุกอันเหมือนเมื่อกี้ขึ้นแล้วก็ลงนะคะ ทีนี้โบรอน มันก็จำเป็นต้องใช้ มันใช้น้อยมันเป็นธาตุที่โดยรวมเนี่ยเราถือว่า ผลตอบแทนคุ้มค่า คือคือมันใช้น้อยมากแต่ปาล์มเนี่ยมันต้องใช้เยอะตอนเราไปที่หนองแคใหม่ๆเขาบอกว่าเขาก็มีปัญหาเขาก็มาทางใต้เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องปาล์มใช่ไหมเขาก็วิ่งมาทางใต้ ก็มีคนบอกว่าให้เขาใส่โบรอนเนี่ย เท่ากับช้อนกาแฟ ช้อนกาแฟ เอาไปตักโบรอน เราเลยถามว่าเราจะไปใส่อยู่ตรงไหนของโลก นึกออกไหม ก็บอกว่าให้ใส่บนกาบใบ แล้วมันมีรากอยู่เหรอ ถึงจะไม่ใส่ที่กาบใบ เออคือมัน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 แปลกอ่ะ คือคือบางทีไม่รู้เนี่ยมันควรจะบอกไม่รู้ ไม่ควรจะไปบอกแล้วเขาก็บอกบอกโอ้แบบนี้มันขาดโบรอนต้องใส่สัก ร้อย หรืออย่างต่ำห้าสิบ กรัมนึกออกไหมเพราะคุณจะไปใส่ช้อนกาแฟหนึ่งอ่ะ มันเล็ก มันเท่านี้ นึกออกไหม มันน้อยเกินอ่ะมันเป็นเม็ดๆด้วยอ่ะตักพูนๆก็ไม่ได้อ่ะมันไม่ใช่ของที่มันมันตักเป็นกาแฟพูนๆได้อ่ะอืมมันก็ เขาก็งงอ่ะเขาก็บอกว่าอาจารย์เขาบอกให้ใส่บอกโอ้ไม่ได้เรื่องหรอกใส่แบบนี้มันก็ขาดอยู่แล้ว มันไม่ได้ต้องการน้อยขนาดนั้นแล้วโบรอนเนี่ยเป็นเป็นธาตุที่มีประจุลบ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีประจุบวกดูดมัน นั้นถ้าคุณเนี่ยอย่างของคุณเนี่ยฝนตกเยอะเนี่ย คุณต้องแบ่งใส่ ห้ามใส่ปีละครั้ง ตรงที่เขาไม่ได้ฝนเยอะมากเนี่ยเขาสามารถใส่ปีละครั้งได้ เพราะว่ามันไม่ถูกชะแต่คุณฝนเยอะดินเนื้อหยาบ มันจะไปกับฝนเพราะมันเป็นธาตุที่มีประจุลบ มันไม่มีประจุบวกดินเนี่ยมันมีประจุบวกน้อยมากๆส่วนใหญ่มันเป็นประจุลบเห็นไหมที่เราให้คุณดูอ่ะเพราะฉะนั้นธาตุที่มีประจุลบเราจะถือว่าสูญหายง่าย เพราะไม่มีตัวจับ ไม่มีตัวจับนะคะทีนี้โบรอนมันก็เกี่ยวกันเคลื่อนย้ายป้ายน้ำตาลทำอะไรเยอะแยะแต่คนบางคนก็เชื่อเกินไปบอกโอ้โหถ้าใส่โบรอนนะอย่างทุเรียนเนี่ยเขาบอกอาจารย์ถ้าผมฉีดโบรอนนะมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นไม่มีนั่นก็เวอร์เออคือคือเนี่ยมันมันมันเป็นไปได้หมดอะบอกมันไม่จริงมันไม่ได้มีหน้าที่ขนาดนั้นเออมันมีหน้าที่ทำให้ยอดอ่อนเจริญเติบโตดีอะไรเงี้ยจริงแต่อย่างยางพาราใครมียางพารา เราอยากจะบอกนะ เราไม่เคยทำหรอกยางพารามีวันหนึ่งมีคนถามเราเรื่องอาจารย์หน้ายางตายแปลว่าทำไมทำยังไงแก้ยังไงบอก เกิดมาก็ไม่รู้ว่าหน้ายางตายคืออะไรเพราะไม่เคยไปดูยางพาราเลย ทีนี้วันหนึ่งก็เลยบอกอาจารย์สุนทรีบอก เออก็ถามเขาเขาบอกอ๋อเพราะว่าไปกรีดใช่ไหม กรีดแล้วมันตายก็เลยบอกโอ้อาจารย์ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ยางพาราเนี่ยจะต้องการแคลเซียมกับโบรอนโบรอนเนี่ยเป็นตัวทำให้เซลล์ยืดหยุ่น ยืดหยุ่นเขาเรียกว่ามีความเหมือนเจลอ่ะเหมือนเจลอ่ะทำให้นึกออกไหมฮะเหมือนนิ่มๆเหมือนกินเยลลี่อ่ะเออเซลล์มันจะทำมีความเรียกว่ายืดหยุ่นสูง ถ้าขาดเนี่ยมันจะทำให้มันแข็งมันก็เปราะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยบอกว่าเราคิดว่านะโดยที่เราไม่เคยทำเนี่ยแต่เราเดาจาก อะไรทั้งหลายแหละว่า พวกคุณเนื่องจากเกิดมาก็ไม่เคยใส่โบรอน ให้ยางใช่ไหม มันโอกาสขาดมันสูงเพราะคุณภาคใต้เนี่ยโบรอนมันไม่มันมีมันตกค้างเหลือนิดเดียวอ่ะน้อยมากเออ คือคือเวลาพูดน้อยของโบรอนเนี่ย ไม่ถึงหนึ่งในล้านส่วนนะ คือมีแค่ ศูนย์จุดสอง ส่วนในล้านส่วน เพราะฉะนั้นฝนมันช้าไปมันอาจจะศูนย์จุดเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยมันไม่พอไง เพราะนั้นอยากให้คนที่มีสวนยางอ่ะ หรือมีคนรู้จักไปลองซื้อไปใส่ต้นหนึ่งสามสิบกรัมก็พอ ลองดู เออสามสิบสี่สิบกรัมประมาณนั้นอ่ะอืมแต่อย่าใส่เยอะๆมากนะมันเป็นพิษได้ มันเป็นพิษได้เออไปลองใส่ดูเราเชื่อว่ามันจะลดเพราะเราเคยให้พวกลุงสุจินเนี่ยเขาไป แถวบึงกาฬเขาไปใส่เขาบอกคนกรีดก็จะบอกกรีดง่ายขึ้นแต่เราไม่ได้ไปทำงานวิจัยไงแค่บอกว่าไปลองใส่ดูสิไปลองใส่เขาก็ว่าดีขึ้น ก็มันต้องใส่โดโลไมต์ไง ยางอ่ะ พี เอช มันก็เป็นกรดใส่ใส่โดโลไมต์เนี่ย ประมาณ ถ้ากรีดแล้วนะใส่ต้นละประมาณหกขีด นิดเดียว ทุนบาทหนึ่งก็บอกไงใส่ของพวกนี้ใส่ ถ้ามันถูกตัวเนี่ยมันคุ้มหมด เหมือนคุณไปกินยาคุณหาหมออ่ะ บางตัวมันก็ไม่ถูกโรคถูกไหมเสียเงินฟรีแต่ถ้าตัวไหนถูกโรคมันต้องคุ้ม ตัวไหนไม่ถูกโรคมันไม่คุ้มอืม จุลธาตุโดยเฉพาะจุลธาตุเนี่ยมันใช้น้อยไงมันจะคุ้มที่สุดนะคะ ทีนี้ อาการขาดโบรอนพวกคุณก็คงรู้จักอะดูรูปเนี่ยเนี่ยใบหยิกใบย่นใบอะไรเป็นตะขออะไรเงี้ยเออเพราะว่าเซลล์มันไม่ยืดหยุ่นไงก็เลยย่นอืม แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อมะพร้าวมะเพิ่มเนี่ยที่เป็นงวงเป็นเงืองอะไรเหมือนกันหมดอะพญานาคอะไรทั้งหลายที่เราไปขอหวยอะเออเป็นแบบนั้นหมดเออทีนี้มีครั้งหนึ่งไปพัทลุง ก็บอกเขาว่าเขาบอกเขาปลูกถั่วอะไรสักอย่างถั่วหินถั่วอะไรถั่วอะไรสักอย่าง ที่ไม่ใช่ถั่วลิสงเขาบอกอร่อยกว่าถั่วลิสง ถั่วอะไรไม่รู้ พืชตระกูลถั่วเนี่ย ไม่ใช่เป็นพืชที่ต้องการโบรอนสูงเพราะฉะนั้นควรจะไปใส่โบรอนนะ ไร่หนึ่งเนี่ยใส่แค่หนึ่งถึงสองกิโลเอง เออเออถั่วหลังถั่วหลัง เพราะว่าเวลากินเนี่ยคือมีอาจารย์คนหนึ่งเนี่ยแกก็เกษียณไปแล้วล่ะแต่ก่อนแกทำโบรอนมันตั้งเยอะบอกว่าอาจารย์คะแล้วอาจารย์เอาไปเผยแพร่ให้ชาวบ้านเขารู้ไหม ว่าเขาขาดโบรอน โอ้ยสุมิตราเอาไปบอกเขาเขาก็ไม่มีปัญญาซื้อบอกรู้ได้ไง โบรอนกิโลไม่กี่บาทมันจะไม่มีปัญญาซื้ออะไรถั่วที่มันเม็ดรีบๆคุณอยากกินไหมคุณอยากจะฆ่าตายคนขายเนี่ยมันจะเลือกทิ้ง เอาถูกไหม เม็ดที่มันเต็มมันมันน่ะมันมันคุณรู้ไหมรู้จักถั่วพิสตาชิโอสไหม อืม ของแคลิฟอร์เนียนี่จะอร่อยที่สุดในโลก สำหรับเรานะเพราะว่ามันมีนักวิชาการโบรอนที่เก่งที่สุดมือหนึ่งของโลกเลยอยู่แคลิฟอร์เนีย เสร็จแล้วเนี่ยถั่วแอลมอนด์ถั่วอะไรเขาจะอร่อยมัน ทีนี้การแก้ไขก็ใส่ทางดินถึงที่บอกอ่ะ นี่ภาคใต้ก็อย่างที่บอกอ่ะนอกจาก เอ็น พี เค แล้วเราอยากให้คุณใส่สังกะสีทองแดง แล้วก็โบรอนดรกวินเนี่ย ปีก่อนเราไปแนะนำพวกกระบี่เขาก็เลยไปซื้อไปให้จ้างบริษัทอ่ะ เขาก็ไม่ได้กำไรนะเขาไปเอาโบรอนเนี่ยมาผสม รวมกันสามตัวคือจริงๆเนี่ย บอกก่อนนะคุณใช้ไอ้สามตัวเนี้ย ห้าม ห้ามอย่างเด็ดขาดเอาไปผสมกับปุ๋ย เอ็น พี เค คุณเข้าใจไหมมันมีนิดเดียว ถ้าคุณผสมเนี่ยพวกนี้มันเป็นผงมันจะอยู่ล่าง ต้นข้างบนมันต้นแรกมันได้แต่ยูเรีย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เอาคุณมีสมมติร้อยต้นใช่ไหมคุณก็คำนวณเสร็จก็ผสมผสมกันแล้วก็ไปลองตักไปชั่ง จะไปร้านทองร้านเทิงหรือไปซื้อมาสักอันเถอะสมาคมอ่ะแต่ชั่งอ่ะอันละสองร้อยเดี๋ยวนี้ถูกก็ชั่ง โบลอนสมมุติว่าใส่โบลอนร้อยหนึ่งสมมุตินะ ไอ้นั้นห้าสิบไอ้นั้นสามสิบหรือสามสิบสี่สิบอะไรก็ประมาณนั้นรวมกันร้อยแปดสิบ คลุกมันแล้ว เอา นี่ก็ได้ตัดดูซิว่ามันใช้เท่าไหร่ แล้วก็ไปสาดใส่ ทีนี้เป็นพิษโบลอนเนี่ยอย่าสมมุติว่าอยากจะใส่มากก็ต้องดูก่อนว่ามีอาการหรือเปล่าเพราะว่าถ้าคุณใส่สุ่มสี่สุ่มห้ามันเป็นพิษ แต่ก่อนเนี่ยรู้ไหมสวนส้มทางใต้เนี่ย จะมีจะเกิดโบลอนเป็นพิษทั้งนั้นเลย เพราะว่าชอบฉีดเพราะรู้สึกว่า มันดี ดีก็ฉีดฉีดฉีดเขาวันหนึ่งก็มีบริษัทเอาเอาใบไปส่งให้บอกอาจารย์ใบส้มนี่ขาดอะไรบอกว่าถ้าดูด้วยตา ก็น่าจะโบลอนเป็นพิษเสร็จแล้วปรากฏว่า เขาบอกอาจารย์วิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์หน่อยจ้างเราวิเคราะห์เราก็วิเคราะห์จ้างแลบอะไม่ใช่เราเออเราก็วิเคราะห์ให้เสร็จแล้วก็บอกโบลอนเป็นพิษ ไอ้คนที่เอามาส่งบอกอาจารย์มันหายแล้วอ้าวหายได้ไง ใบมันร่วงหมด <laughs> แล้วบอกเอออันนี้ดีโจ๊กอันนี้ดีใบมันร่วงหมดแล้วมันเลยหายแล้วไม่ต้องไม่ต้องเป็นกังวลแล้วเออก็บอกแล้วไงถ้าใบมันมีสีเหลืองนะถ้าเป็นพืชใบเลี้ยงคู่มันจะเก็บไว้ทำไมมันก็สลัดทิ้ง มันก็สลัดทิ้ง
อาจารย์ครับ แล้วอย่างของผมนี่อย่างปีที่แล้วผมใส่โบรอนตั้งหกร้อยกว่ากรัมเนี่ยมันยังแสดงอาการเนี่ยผมน่าจะพอแค่นั้น
พอ มันต้องมีบ้างแหละมันเป็นพันธุ์ด้วยไงบางพันธุ์มันดูดได้ไม่ดี เนี่ยเนี่ยโบลอนเป็นพิษ ไม่ใช่อันนี้นี่ไปถึงไปไประยองเขาก็รีบอาจารย์หนูมามารออาจารย์เนี่ยมารอถามทำไม แล้วก็อาจารย์ค่ะอาจารย์ว่าเนี่ยถ้าดูคร่าวๆก็เหมือนโบลอนเป็นพิษเราบอกแต่ยังตอบไม่ได้นะเพราะยังไม่ได้ถามคุณเขาบอกจริงค่ะจริงค่ะถามทำไม เขาอยู่ใกล้ๆโรงงานทำไอ้ไม้ปาติเคิลอะ พวกนี้มันจะเอามาทำกาวอะไรสักอย่างอะคือในในกาวเนี่ยมันมีโบลอนเยอะนะ ทีนี้โบลอนเนี่ย พืชเนี่ยมันต้องการนะแต่เราไม่ต้องการนะ แต่เราได้กินในลูกชิ้นเด้งๆทั้งหลายอะ แต่จริงๆเราไม่ได้ต้องการนะเราไม่มีโบลอนก็ได้ เออโบแลกไงโบแลกไงเออเราเราเราจะได้กินอยู่เรื่อยเพราะว่าเราไอปลาที่มันทอดกรอบๆเนี่ยลูกศิษย์มาถามวันหนึ่งว่าเอออาจารย์หนูว่าสงสัยมันชุบโบแลกนะแล้วก็ไปทอดเพราะมันกรอบตลอดแต่เวลาคุณทอดปลาอยู่บ้านแป๊บเดียวมันนิ่มอ่ะ อืมเนี่ยเราไม่ได้ต้องการนะคนไม่ได้ต้องการโบลอนนะแต่พืชต้องการโบลอน